อ้าวนี่นะครับผม วันนี้กับอยู่กับกันตภณโซลาร์เซลล์มาติดพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม อ่ะนะครับให้มาเบิ่งการติดตั้งของเรานะครับ ก็คือ เน้นความแน่นหนาการใช้งานจริงนะครับ งบแบบติดให้ท่านลูกค้าแบบ อ่าประหยัดนะครับ ถูกแต่ว่าคงทนแน่นอนนะครับการันตีรับประกันนะครับ เราการอินเวอร์เตอร์ ครับตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์เป็นเพราะว่า ไอ เอ็น วี ที เนี่ยต้องรอต้องรอมาอีกนะครับ มันเบิดพอดี อันนี้บริษัทแนะนำว่าให้เอาอันนี้ไปใส่ ลองเบิ่งนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาเหมือนกันแต่ว่าหน้าตาอ่าหน้าตาพวก เรียกว่าตัวหน้าจอนะครับ มันจะแตกต่างกันแต่ว่าการตั้งค่าคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นใน ดี เอส ซี นะครับ ดี เอส ซี นะครับผ่านลีดคือเก่านะครับห้ากิโลวัตต์ ตัวนี้นะครับนี่เมืองการเหยียดของเขานะครับ แบบแน่นหนานี่ผมขึ้นเหยียดแล้วนะยิงเหยียบเลยนะครับ ผม นี่นะนี่ ยังเหยียบได้สบายเลยนะนี่ นะครับผมมีแตกมีร้าวรับประกันไฟมาเต็มนะครับเดี๋ยวเราโอมิเตอร์ผมจะวัดให้เบิ่งแต่ละแผ่นนะอันนี้สามร้อยกว่าวัตต์นะครับเกือบสี่ร้อยวัตต์นะครับ อ่า โวลต์สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้าโวลต์นะครับ กระแสอยู่ที่ สิบกว่านะครับสิบกว่าแอมป์นะครับ ต่อแผ่นนะ อันนี้ทำเป็น อันนี้มีสิบสี่แผ่นนะครับสิบสี่แผ่น อนุกรมชุดละ เจ็ดแผ่นสองชุดทำสอง string นะครับทำสอง string เดิน เดินท่อเดินล่างเรียบร้อยนะครับนี่การยึดแบบ เอ่อ เพราะว่าห่างจาก อ๋อนี่ครับนะห่างจากสันไทยนะสูงกับประมาณสัก สามนิ้วนะครับสามนิ้วนะครับสามนิ้ว สามนิ้วไม้บรรทัดนะนี่ขึ้น ระบายความร้อนนะครับ นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิแผงอยู่บ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าองศานะครับ อ่านะครับ ผมเลือกมันแบบโพลีคือมันจะทำให้อุปกรณ์คงทนนะครับ เป็น soft ๆนะครับ ไฟไม่กระชาก แปดแปดรอแป๊บนึงเดี๋ยวกดให้ อ่ะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง กดล็อกรถก่อนมันล็อก ปลดยังปลดล็อกยัง
เดี๋ยว
ปลดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังยัง ได้แล้วได้
อ่านะครับผม อันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆกำลังบดนะครับ ผม โอ้ขึ้นขึ้นมัวเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะก็เหยียบตรงหูจะเหยียบโค้งนะถ้าเป็นแบบ รุ่นวัดสูงๆเนี่ยมันแบบอ่อนนะครับตัวนี้แบบ แน่นหนาเลยนะครับแน่นหนาเลยหนาเลยตัวนี้แบบเทียบเท่าแบบน้องๆซันเทคเลยนะครับผมนะ อ่านี่ครับ เดินสองสตริงนะเดินใส่ทอนะครับใส่ทอใส่นี่สองสตริงแล้วมีสายกันฟงกันฝ้าลงดินลงกาวเสิร์ชเสิร์ชโค้งพร้อมแล้วก็เป็นเสิร์ช เอ่อ เสิร์ชไอ้ด้านในนะครับเป็น surge โค้งแล้วก็ surge protection พร้อมนะครับเป็น surge กันฟ้า protection ทั้ง เอ ซี ดี ซี นะครับแยกกันไม่รวมกับไฟฟ้านะครับแยกกับออกจากไฟฟ้า main เลยนะครับนะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งตู้ด้าน ด้านในบ้านกันนะครับอันนี้เป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหาร ร้านอาหารครัวคุณสำเร็จนี่ครับมาตรงนี้เลย นะครับนี่ครัวคุณสำเร็จนี่ อ่านะครับมา สอบถามมันเบิ้งนะครับร้านข้าวแกงครัวคุณสำเร็จ ปักหมุด จี พี เอส มาโหลดนะครับแดดออกแล้วเปรียงๆแล้ว ครับเดี๋ยวจะวัดวัดให้เบิ้ง อ่าโอมิเตอร์วัดให้ดูนะครับ เอาแผ่น แผ่นที่ยังไม่เดินท่อก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง stop ตรงไหนเนาะ อ่านี่เดินแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ดูกระแสกันก่อนนะครับ อ่ะสามร้อยกว่าวัตต์นะเดี๋ยวไปคูณกันเบิ่ง อ่าแล้วกระแสนะครับกระแส ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะแดดบด อ่านี่ครับเบิ้ง แดดบด อ่าถ้าแดดดีๆนะครับวัดที่ตามแดดดีๆเลยก็คือประมาณสิบกว่าแอมป์อันนี้ได้ต่อแผ่นละแปดแอมป์นี่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะเห็นชัดไหมเอาลงมาใกล้ๆปะ นะ เดี๋ยวนะครับนะเดี๋ยว ติดลบไหม ดันไม่ลบดันเลย เห็นชัดปะ นะเอาสูงๆ เดี๋ยวรอแดดสักเก้าแอมป์กว่านะครับจริงๆมันสิแปดเก้าแอมป์ แดดบดเลย บดนี่ลงหวบเลยนะครับเดี๋ยวรอ มีเมฆบังไหม โอ้มุงเมฆประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับจะให้เบิ่งเมฆ นี่ เนาะ อยู่ในเมฆนะ เห็นกันไหมเนาะ นะครับ เดี๋ยวให้แดดออกมาจังหน่อยแดดบดๆนะ หาแอมป์กว่านะครับนี่หาแอมป์กว่าเนาะ แดดบดๆสี่ห้าแอมป์เดี๋ยวรอแดดสักพักเมื่อกี้เก้า ผมนึกว่ากดไอ้วิดีโอแล้วยัง stop อยู่ เก้า เก้ากว่าเกือบสิบจริงๆแล้วสิบกว่าแอมป์นะครับสิบกว่าแอมป์ สามร้อยกว่าวัตต์เป็นแบบโพลีนะครับเรื่องให้แบบซอบๆ
แดดหายละ
แดดหายแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึง ช่วงโอ้เขาเมฆเลยวันนี้เขาหนักเลย เดี๋ยวรอสักพักไม่เป็นไรเราอาจจะยาว เราไปดูด้านล่างกันนะครับอ่าการเดินสาย surge surge นอก surge ในเลย ครับตัวนี้ก็แบบ สายก็เป็นสายใหญ่เลยนี่ครับ พี วี หก square แบบยี่ห้อลิงของลิงเลยนะครับ ของลิงเลยนะ ของลิงเลย บดขักกันวะ อ่ะ เดี๋ยววนมึงหันวนไม่จะอยู่ประมาณสัก ระวัดเมื่อกี้ได้เท่าไหร่สี่สิบเอ็ดใช่ไหม แดดบด แดดบดบดนะครับบ่ายสองบ่ายสามสี่สิบเอ็ด คูณกันคูณคูณแอมเอา ครับ โวลต์ circuit open นะดูโวลต์ตอนนี้แดดบดนี้ ประมาณเท่าไหร่ กี่โวลต์กี่องศา นี่มันปรับแอม เจ็ดสามสิบเจ็ด น้อยไปสามสิบเจ็ดนี่น้อยมาก แต่ว่าเราอนุกรมนะครับ ชุดละเจ็ด ไม่ได้ถ่ายตอน บดโดนทีเนาะบดจนแบบบ่มีเงาเลยอ่ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเลยครับไม่เมื่อวานนี่ฝนแบบกระหึ่มเลย นะครับ อ่ะเริ่มออกไงออกแล้วมั้ย ออกแล้ว เอาแดดกลางๆนะครับประมาณสักบ่ายสามแดดกลางๆบ่ายสามดูให้เบิ่งเบิ่งห่มไผ่เบิ่งหน่อยดูห่มไผ่นะครับ บ่ายสองบ่ายสามนะดูร่มไผ่นะไปเบิ่งเอามามา แดดออกแล้วมา ดูวนก่อน อ่ะ แดดอันนี้บ่ทันออกเต็มที่ปานใดดอกเอาสี่สิบนี่ครับสี่สิบนะ อ่าแล้วไปคูณกับกระแสนะครับคูณ circuit open นะแล้วดูกระแสนะบดอีกแล้วก็จะเอากระแส อ่ะบดลงหัวเลย แล้วไปตัดออกตัวนี้มันรอดโดน ได้ออกมาจังไงจะเอากระแสช็อตแอมนะครับกระแสนี่ต่อแผ่นนะ เก้าแอมป์นะครับเกือบสิบแดดประมาณบ่ายสามเนี่ย เบิ่งจะไปให้มัน บ่แปด เก้ากว่า เอาบดอีกแล้วอ่าประมาณสูงสุดจะซ้ำนั่นแหละ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งด้านล่างกันครับพี่น้อง อ่านะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา เบิ่งผมจะตั้งค่าได้บ่ไฟมาบ่ห้าโมงแล้วมั้ง อ่าสิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์ห้านาที อ่ะเบิ่งครับไฟจะมาบ่เสียบแผงเรียบร้อย อ่ะขึ้นแผง string ที่หนึ่ง string ที่สอง นะครับ ตั้งค่าก่อนอ่ะเออเลยแล้วอันนี้ ดี ซี ครับผมมาท่านได้ปล่อย เอ ซี นะขึ้น alarm อาจจะแดดบ่พอนี่แหละวนวัดบ่มา ค่ายังพัน ครับเข้าตั้งค่าแรกก็ไป power วัดยังบ่แล่นเห็นไหมมันไม่มีแดดเลย Total ไม่มียังไม่มีการใช้งานนะครับ อ่ะนะครับ วิธีการตั้งเนาะ ออกก่อน power ศูนย์วัตต์ นะครับ ที่นี่บอกนี่ พี วี หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโวลต์ พี วี หนึ่ง พี วี สองนะครับ พี วี พี วี หนึ่ง นี่ พี วี สองร้อยร้อยห้าสิบสี่ พี วี หนึ่งสองร้อย บ่เกิน นะครับเอานี่ total รวม อ่ะนะครับ error เดี๋ยวผมจะเซตค่าเนาะ เซตค่า อ่ะ setup นะครับปั๊บ run para นะครับกดออกมานี่เริ่มไหมแล้วก็ใส่รหัส หนึ่ง enter สอง enter สาม enter สี่ enter นะครับกดลงมาเรื่อยๆนะครับจนมาพอไอตัว cancel เนาะ อ่าเช็คอันนี้ก็เอาโอเค อืม ผมคิดอ่า limiter นี่ผมปิดไว้ก่อนนะกันย้อน เดี๋ยวจะลอง test ธรรมดาอ่ะ limiter นี่ปิดไว้ก่อน limiter off ครับ อ่าโหมดยังก็บ่ต้องตั้งตั้งแค่นั้นแหละครับครั้งแรก แล้วก็โอเคเลย cancel เลยเนาะ นี่โอเค cancel โอเคกดเข้าไปก็ออก แล้วก็มาปิดเบรกเกอร์ลงนะครับวันนี้ขึ้น เอ ซี พร้อม อ่ะ ปิดให้มันจนหน้าจอดับหมดเลย ถ้ามันจิ run เนี่ยบ่ถ้า run บ่ได้ก็ขึ้น alarm error แหละแดดบ่มีนะครับห้าโมง อ่าเบิ่งกันยาวๆพี่น้องดับหมดแล้วเนาะ ขึ้นอ่า string ที่หนึ่ง string ที่สอง เอ ซี นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นทั้ง ดี ซี เอ ซี เลย เอ ซี เบิ่งครับเบิ่งขึ้น error ว่ามีแดด เอ ซี มาแล้ว แต่ว่า alarm อาจจะบ่มีไฟหรอกครับ อ่าถ้าขึ้นแค่นี้มันบ่มันบ่กระพริบ อาจจะไม่มีแดดต้องมาวันหลังนะครับ มา test พอดีเราเก็บสายพันในลงเลยแล้วเนาะ เอาเดี๋ยวติดตามกันก็เรามา run ต่อครับผม โอเค